เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แบบฝึกหัดที่ 4.2 ในข้อที่ 4 โจทย์บอกว่าให้เราสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปหนึ่งนะครับ ให้เท่ากันทุกประการกับสี่เหลี่ยม PQRS ที่กำหนดให้นะครับ พร้อมทั้งแสดงเหตุผลด้วย ทีนี้ในการสร้างรูปสี่เหลี่ยมให้มันเท่ากันทุกประการได้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราคำนึงเพียงแค่ว่าความยาวด้านอย่างเดียวมันไม่ได้ใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างให้ดูเช่น ถ้าพี่อยากจะสร้างสี่เหลี่ยม PQRS สมมุตินะครับ เราสนใจแค่ความยาวด้านอย่างเดียวถูกไหม อันดับแรกนะครับ PQ อันนี้พี่ตั้งชื่อเป็นสี่เหลี่ยม P prime ก่อนนะครับ PQRS prime หมดเลยนะครับ เรากางรัศมีเท่ากันกับ PQ นะครับ อันนี้คือรัศมีเท่ากันกับ PQ โอเค พี่ก็ลากนะครับกาง ลากมาตัดโชะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพี่ได้ละตำแหน่งของ Q prime เรียบร้อย อันดับต่อไปเนี่ยพี่ต้องการอะไรครับ พี่ต้องการQR PS นะครับ RS เป็นต้น พี่ก็ลองกำหนดPS ก่อน เอา PS ก่อน ถ้าเกิดว่าพี่กางวงเวียนรัศมีเท่ากันกับ PS เพราะฉะนั้นขอบเขตของ PS ที่เป็นไปได้เนี่ยมันก็ยาวเป็นไปได้หลายตัวมากเลยถูกไหมครับ ส่วน QR พี่ก็เหมือนกันนะครับ QR พี่ก็สามารถสร้างได้ มีรัศมีเท่ากับ QR นะครับ ตามพี่ทันนะ Q prime R prime ก็ต้อง อยู่ในขอบเขต เนี่ยนะครับ อยู่ในวงกลมนี่แหละนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสนใจเพียงแค่ว่าความยาวด้าน เพราะฉะนั้น PS เนี่ยพี่ก็เลือกสักจุดหนึ่งอย่างเช่นเลือกจุดนี้ก็ได้ถูกไหม ทีนี้สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าพี่อยากจะสร้าง S prime R prime พี่ก็ต้องกางวงเวียนรัศมีเท่ากันกับก้อนนี้นะครับ SR โอเค ได้แบบนี้เลยนะครับ มันต้องไปตัดกับ QR สักที่หนึ่งนะครับ ปรากฏว่าอ๋อได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันตัดกันณตำแหน่งนี้ ตรงนี้ชื่อว่า R prime นะครับ เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมรูปนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมรูปหนึ่งที่มีความยาวด้านของ P prime Q prime เท่ากับ PQ ตรงนี้ความยาวเท่ากับ QR ความยาวเท่ากับ RS ความ แต่ตรงนี้ขอแก้สักนิด ตรงนี้ความยาวเท่ากับ RS ตรงนี้ความยาวเท่ากับ PS ความยาวมันเท่ากันหมดจริง แต่ว่ามันไม่เท่ากันทุกประการ เพราะว่ามันวางทับกันปุ๊บไม่สนิท ดูปุ๊บก็รู้เลยนะครับว่าวางทับไม่สนิทแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ adjust มุมนะครับ มุมตรงนี้นะครับมุมตรงนี้ถูกไหม กับมุมตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่มุมเดียวกัน เพราะนั้นนะครับ เวลาที่เราสร้างเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบต่างๆด้วยนะครับ ต้องคำนึงถึงมุมคำนึงถึงนู่นนี่นั่นด้วย ไม่ใช่ว่าแค่ด้านอย่างเดียวจะพอนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาสร้างเนี่ยพี่อาจจะเลือกในการ Copy มุม เช่น พี่อาจจะเลือก Copy มุมนี้นะครับ มุมสีแดงตรงนี้ อันดับที่ 1 เหมือนเดิม เราใช้สันตรงนะครับ ใช้สันตรงลากเส้น เอาใหม่เอาใหม่ด้วย อ่ะ เราใช้สันตรงลากเส้นก่อนถูกไหมครับลากเส้นตรงนี้เป็น กำหนดชื่อจุดว่าเป็นชื่อว่าจุด P prime แล้วกันนะครับ เรากางวงเวียนรัศมีเท่ากันกับ PQ เพื่อว่าเราจะสร้าง ส่วนของเส้นตรง P prime Q prime นะครับ ตามพิธานนะ ชึบแบบนี้ กางวงเวียนรัศมีเท่ากันกับ นี่ลากตัดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจุดตัดตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่ทำให้ มีความยาวเท่ากันกับ PQ อันดับที่2ครับเราก็ทำเหมือนกันเนี่ยกางวงเวียนรัศมีเท่ากันกับ PS แบบนี้เลย จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะ Copy มุมก่อนก็ได้นะ แล้วแต่เรานะครับว่าจะทำอะไรก่อน ถ้าเกิดว่าเรา Copy มุมก่อน พี่ดูแล PS ตรงนี้เนี่ยนะครับ PS ตรงนี้ความยาวมันก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยกินพื้นที่มากนะ พี่ก็เอากางเวียนรัศมีเท่ากับ PS เลยแล้วกันนะครับกางเวียนรัศมีเท่ากับ PS เสร็จปุ๊บแล้วพี่ก็ตวัดโชะมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นในรูปภาพจริงเนี่ยมันจะเกิดจุดตัดอยู่ 2 จุด ก็เราก็ Copy มุมเหมือนที่เคยทำมาแหละนะครับ ลากเส้น Q ลากเส้น S กับจุดนี้เชื่อมกันนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ อันนี้เราก็กางวงเวียนรัศมีเท่าเดิมถูกไหมตอนนี้พี่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องมีความยาวเท่ากันกับอะไรครับ ความยาวเท่ากันกับ PS นะครับ โอเค จุดนี้นะครับมีความยาวเท่ากันกับ PS พี่ขอตั้งชื่อซะหน่อยดีกว่านะ ตรงนี้ตั้งชื่อว่าเป็น R นะครับ ตรงนี้ก็ต้องมีรัศมีเท่ากันคือ R ด้วย ตรงนี้ตั้งว่าเป็น S แล้ว ไม่ควรตั้ง RS เอาใหม่ ตั้งเป็น M กับ N ดีกว่า ตัวนี้มีความยาวเท่ากับ M ตรงนี้ก็ต้องยาวเท่ากับ M ด้วย ตรงนี้ยาวเท่ากับ N แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย P มาหาจุดสีน้ำเงิน ตรงนี้ก็ต้องมีความยาวเท่ากับ M โอเค จากจุดสีน้ำเงินนะครับ จากจุดสีน้ำเงินกลางวงเวียน มีความยาวเท่ากันกับ N นะครับ กลางวงเวียนความยาวเท่ากันกับ N นะครับ จุดศูนย์กลางมาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับลากตัดโชะเลยนะครับปึ๊บเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ได้แล้วนะครับจุดนี้เป็นจุด ชื่อว่าจุด S prime นะครับ S prime มีความพิเศษตรงที่ว่า S prime ลากมาหายังจุดนี้เนี่ยมีความยาวเท่ากันกับ n แล้วก็จาก S prime เนี่ยลากมาหา P มีความยาวเท่ากับ m เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม2รูปนี้มันเท่ากันทุกประการแปลว่ามุมตรงนี้นะครับเป็นมุมที่เท่ากันด้วยมุมนี้เท่ากันด้วยเห็นความสอดคล้องกันไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ S เนี่ยพิกัดมันจะวางทับกับพิกัด S P prime พิกัดเท่ากับ P Q prime ก็มีพิกัดเท่ากับ Q นะครับตรงนี้เป๊ะละเป๊ะตามสิ่งที่มันควรจะเป็น สิ่งที่เหลือก็ไม่ยากแล้วนะครับสิ่งที่เหลือก็ไม่ยากแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่อยากจะได้QR กับ SR นะครับพี่ก็กางวงเวียนรัศมีเท่ากันกับ QR ก่อนถูกไหมกางเวียนรัศมีเท่ากันกับ QR นะครับ พี่ก็วางตำแหน่งจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด Q prime นะครับเพราะฉะนั้น เราสร้างวงกลมมาวงกลมหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งก็กางเวียนรัศมีเท่ากันกับ SR ถูกไหมครับ SR จุดศูนย์กลางอยู่ที่ณตำแหน่ง S prime นะครับลากมาตัดโชะชึบตำแหน่งนี้ เราก็ลากได้ละจุดนี้ชื่อจุด R prime นะครับ ลากเส้นเชื่อมกันให้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือเป็นสี่เหลี่ยมP prime Q prime R prime แล้วก็ S prime ที่มันเท่ากันทุกประการนะครับถ้าเกิดว่าพี่ตัดกระดาษออกมาเนี่ย ปุ๊บวางซ้อนทับกันมันจะเท่ามันจะสนิทพอดีนะครับ ก็จบไปนะสำหรับข้อที่4นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อที่4เราคำนึงถึงหลายอย่างนะในการสร้างนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราสามารถ copy เส้นได้อยู่แล้วถูกไหม copy มุมเพิ่มซะหน่อยเพราะนั้นพิกัด S ตรงนี้ก็จะกลายเป็นพิกัดเดียวกันนะครับ แล้วเราก็ สร้างความยาวของ S prime R prime ให้เท่ากับ SR Q R Q prime R prime ให้เท่ากับ QR ลากตัดปุ๊บย่อมตัดกัน1จุดนะครับ เราก็คงไม่เลือกจุดที่มีอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมเราก็เลือกจุดฝั่งนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมรูปนี้ก็จะเท่ากันทุกประการ นะครับจบการพิสูจน์เลย
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้มีเป็นหมื่นคลิป แต่ตอนนี้มีไอติมอยู่แท่งเดียวนะคะ